สวัสดีเช้าวันเสาร์ วันหยุดของใครหลายๆคน แต่เราก็ยังไม่ได้หยุดกันเลยตั้งแต่เมียไม่อยู่ไม่ได้หยุดเลยนะ แล้วก็นั่งมาจ๋อมาแจ๋กันอยู่ที่เดิม <laughs> กี่ตัวแล้วครับวันนี้ ไอ้ส่วนผมแล้วเพิ่งตื่น ไม่ต้องสืบ
สามงานสองร้อย
ตัดคลิปตื่นสายนะครับ เข้ามาดูกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ฝากช่องเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ถ้าสี่ห้องดวงใจของท่านเต็มแล้วก็เก็บไว้ในกระเพาะปัสสาวะกระเพาะอุจจาระก็ได้นะครับ ไปกันต่อ
น้ำยาทาง ชั้นสิบเจ็ด
ก็มาดูกันนะครับ วันนี้ผมจะไปทางไหนกันต่อ เมื่อวานได้สิบห้างาน
ชั้นสิบเจ็ด
สิบห้างานได้เก้าร้อยวันนี้เราจะไปทางไหนกันต่อก็ติดตามชมดูกันด้วยครับ
โรงพยาบาล
สิบเอ็ดโมงสี่สิบเก้าครับ เราก็ได้งานแรกกันแล้วนะครับ คอนโดบ้านจันทร์ ไปพับพาครับผมหนึ่งร้อยสิบบาท สี่กิโลไปรับของกัน แล้วเราก็เข้ามารับของเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แค่นี้แหละครับ บางวันก็เล็กบางวันก็ใหญ่ ไปกันต่อ และงานที่สามของเราก็เป็นงานบินนะครับ ได้มาแล้วครับ ไปรับของกัน สองร้อยแปดสิบห้าบาท เวลาบ่ายโมงห้าสิบเจ็ด เราก็มาอยู่สาทรกันแล้ว ไปกันต่อ ระยะทางยังเหลืออยู่ ยี่สิบหกกิโลครับ
สิเป็นไร ไรเดอร์ ไรเดอร์ ส่งความหักความหักความหัก บ่มีเงินบินมันห่างมันห่างดอกหัวใจอายฝากไว้กับน้องกับน้องกับน้องรับรองปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยบ่หล่น
สุดท้ายแล้วเราก็ได้ตีเปล่ากลับมานะครับ
บ่เหี่ยวบ่เสียบ่หายเต็มใจดูแล
จากบางกลาง กลับมาสวนเอกมัย
พร้อมมาหาอายยี่สิบสี่ชั่วโมงเที่ยงคืนเที่ยงตรงบ่มีงอแง
ยี่สิบเก้ากิโล จระเข้ ลืมไปวันนี้วันเสาร์นะครับ วันเสาร์แห่งชาติเราจะไม่ออกไปไกล
สิเก็บใจอายลอง
แล้วก็เสือกไปตะไกลเลย ได้งานแล้วครับ กลับมาสวนก็ได้งานเลย หกสิบบาท เวลาห้าโมงเราก็ได้งานครับ ไม่มีไส้ในอีกแล้ว ดูดู นี่ห้างเทอร์มินอลนะเนี่ยไอ้ให้กูแบกไปสำเพ็งเลยจระเข้ อือหือ เอาดิเอาเอาก็กูมา แบกผ่าห้างนี้แหละมา ทำกันได้ลง นี่แหละชีวิต มันต้องมีรสชาติแบบนี้ จระเข้ เวลาสองทุ่มห้าสิบเก้าหลังจากเราตื่นนอนขึ้นมา เราก็ได้งานที่เก้ากันแล้วนะครับห้าสิบบาทส่งกิโลเดียว ไปไปรับของ แบกเหมือนเดิม ไอเราก็เจอจะแบบเนี้ย ดีนะส่งกิโลเดียว ตื่นมาก็หวดเลยไม่ได้ดู อ๋อแต่เขาไม่มีไส้ด้วยแหละงานไม่มีไส้ไปครับผมส่งของกัน ลูกค้าที่น่ารักของผม งานที่สิบของเราก็ได้มาแล้วนะครับ ร้านยากรุงเทพ ห้าสิบสองบาท ไปกันต่อ อ้าวใครทำน้ำแข็งตกไว้นะฮะ มาเก็บคืนไปด้วยน้ำแข็งของคุณเนี่ย เต็มถนนเลยเนี่ย เป็นไงล่ะน้ำแข็งหล่นไม่เก็บด้วย อ้าวใครไม่มีน้ำแข็งมาเอาเด้อ หล่นกลางถนนเลยเดี๋ยวรถเหยียบลื่นนะดิ เป็นมือเลย เย็นเจี๊ยบ จระเข้ แต่ทำดีแล้วไปต่อ แล้วดูมันหล่นเนี่ยหล่นกลางถนนเลยอ่ะ ใครเลี้ยวโค้งขึ้นมานะ ตึกเข้าไป แล้ววันนี้เราก็กลับมาปิดยอดงานกันที่ห้องนะครับเพราะว่าเราลืมปิดยอดงานที่สวน เดี๋ยวเราเปิดเครื่องอีกเครื่องนึงก่อน เปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ผมออกงานแรกก็ ตอน สิบเอ็ดโมงห้าสิบหกครับ งานสุดท้ายส่งจบไปตอนห้าทุ่มยี่สิบครับผม หน้าจอโทรศัพท์เครื่องนี้มันเสียนะครับ แต่ก็มันยังใช้ได้อยู่เครื่องเก่า แล้วก็มาดูสถิติรายได้ครับ ผมวิ่งไปทั้งหมด สิบสาม งานเป็นเงินสด เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทครับ แล้วก็เป็นเครดิต หนึ่งร้อยแปดสิบหก บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม บาทครับผม คะแนนของเราก็ยังดีอยู่นะครับ วันนี้งานแรกก็เจองานเล็กนะครับ งานที่สองก็เจองาน ดีอยู่ แต่งานที่สามหรือไงเนี่ยที่ไปแบกไปแบกของเทอร์มินอล อืม ก็ใช้ได้อยู่ แต่เราก็ส่งเสร็จนะครับ รับงานแล้วต้องส่งให้เสร็จ ถ้าเรารับงานแล้วเราต้องส่งให้จบนะฮะ ก่อนจากกันไปก็ขอฝากช่องด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย เหมือนเดิมครับ ขับขี่ปลอดภัยมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทาง วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ